สบายดีทุกคน สบายดีบรรยากาศตอนเช้า บัดนี้หลังจากที่ได้พาทุกคนไปเที่ยวตลาดเช้าหลวงพระบางแล้ว บัดนี้ก็สิกลับบ้านพักเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งว่าบ้านพักที่ข้อยพักนั้นมันเป็นแนวใด แล้วก็มีห้องเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าชมไปเบิ่งบ้านพักนำกัน แล้วว่าท่านใดเนาะ หากว่ามาหลวงพระบางแล้วอยากจะมาอยู่จุดเคิ่งกลาง สามารถเที่ยวชมได้ทั้งตลาดมืด แล้วก็ตลาดเช้า แล้วก็เป็นจุดเคิ่งกลาง สามารถย่างไปได้บริเวณนี้เลย บ่ว่าจะไปเที่ยวชมราชวังบ่ พูสีบ่จั่งซี้ สามารถมาได้เนาะ แล้วก็สามารถมาจองบ้านพักบ่อนที่ข้อยอยู่นี่ได้เนาะ แล้วมันก็อยู่เคิ่งกลางอีหลี แล้วเฮาก็ย่างมา แล้วก็สามารถย่างเที่ยวชมเฮือนซานของประชาชน แล้วก็ชมวิถีชีวิตของชาวหลวงพระบางเนาะ แบบนี้ได้เนาะ แบบนี้ เข้ามาฮ่อมก็บ่ได้ไกลเนาะ ข้อยย่างเข้ามาเมื่อกี้นี่ก็คือปากทางที่ย่างเข้ามาก็แป๊บเดียวฮอดนะ บ่ฮอด 1 นาทีก็ฮอดแล้วเนาะ นี่เป็นบ้านพักจัสมินวิวเนาะ นี่เองบ้านพักของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ เป็นอาคารสองชั้น นี่ แบบนี้เนาะ ไป แบบนี้ เดี๋ยวเบิ่งทางเข้ามาดิ ทางเข้ามาก็คือจุดนี้เนาะ มันจะมีฮ่อมตลาด ฮ่อมตลาดมืด แล้วคือย่างมาหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาก็จะเห็นแล้ว แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นฮ่อมซื่อออกไปอีกซอยหนึ่งต่างหากอีกเนาะ อีกซอยหนึ่งต่างหากอีก นี่เนาะ จึงง่ายๆ เลย นี่คือบ้านพักของเพิ่นก็เขียนว่าเฮือนพักจัสมินเนาะ เพิ่นแบบทั้งฟรีทั้งไวไฟ แล้วก็มีเบอร์โทรให้พร้อม นี่ก็คือจะบรรยากาศทางด้านหน้าของบ้านพักของเพิ่นจะประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเข้าไปชมภาพบรรยากาศทางด้านในของบ้านพักของเพิ่น แล้วก็ไปเบิ่งห้องนำกันว่าจะเป็นแนวใด กินข้าวบ่อ้าย
กินข้าวมา
กินกับหยัง หยังกินข้าวตอนเช้า ซี้น อันนี้กินมาแล้วได้นี่ ไปกินอันข้าวเปียกอันฮ้านอันประชานิยมมา
โดย
เข้าขึ้นห้องก่อน
โดย โดย
ไป ก็มีหลายห้องให้เลือกเนาะ มีทั้งชั้นลุ่ม แล้วก็ชั้นเทิงมีสองชั้น แต่ว่าข้อยพักหั้น ข้อยพักอยู่ชั้นที่ 2 ขึ้นไป ห้องก็ถือว่าเป็นบ้านพักที่สมราคาแล้วเนาะ เป็นหนึ่งคืนเนาะ หนึ่งคืน หนึ่งคืนนี่ก็จะแม่นราคา 150,000 กีบเนาะ นี่คือจะเป็นชั้น 2 ก็จะมีทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกห้องเนาะ ชั้น 2 มีอยู่หกห้อง ไปเบิ่งทางด้านในนำกันว่าจะเป็นแนวใดเนาะ นี่ข้อยพักอยู่ห้องเบอร์ 82 แล้วก็ไปเบิ่งวิวเนาะว่าจะเห็นวิวส่ำใด ปึ๊บ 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 เข้ามาแล้ว นี่ เฮ้ย อึ๊บ เอ้า อึ๊บ อึ๊บ อ้าว ล็อกตัวเองอีกเนาะ เฮาเปิดแอร์อยู่ จะไปเปิดเครื่องดูดอากาศอีกบ่ได้เนาะ เฮาเข้ามาแล้ว เฮาก็จะมาเห็นนี่เลย เป็นเตียงนอน เป็นเตียงนอนคู่เนาะ เตียงคู่ แต่ว่าข้อยมาพักคนเดียวเนาะ เป็นการมาท่องเที่ยวคนเดียว แล้วก็ได้นอนคนเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำกันก่อนเนาะ ห้องกะบ่ได้กว้างปานใดเนาะ แต่ว่าก็พอโอเคได้เลย เฮาย่างเข้ามา เฮาก็มาเจอบ้านพักเลย เจอบ่อนนอนเลยเนาะ สิ่งที่อำนวยความสะดวกก็คือจะมีเป็นอ่างล้างหน้าให้เฮา แล้วก็จะมีเป็นแว่นเนาะ นี่ หวีผมก็หน่อยหนึ่ง ยากไปอยู่เนาะ พอดีว่าเมื่อกี้นี่ไปตลาดมา เดี๋ยวล้างมือก่อนเนาะ นี่ มีทั้งก๊อกน้ำให้แบบนี้ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้า แล้วเพิ่นก็จะมีทั้งเป็นหวี มีชุดหวีให้กับแปรงสีฟัน อันนี้ก็จะเป็นก๊อกเครื่องปรับน้ำเย็นน้ำอุ่นเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสโครกดี มีเป็นประตูแบบนี้ เป็นประตูแบบเลื่อน นี่ คักบ่ คักบ่ทุกคน นี่ อันนี้รีวิวเนาะ รีวิวห้องพัก รีวิวบ้านพักที่ข้อยเข้ามาพัก แล้วก็เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ อันนี้ก็เตียงนอน อันนี้เป็นเครื่องของข้อยเอง เกียมมาชุดเดียว เพราะว่าเฮามานอนคืนเดียวแล้วก็สิกลับ ถ้าว่าผู้ใดเนาะ มาแบบ มากับหมู่กับคู่ซี้ สามารถแชร์กันได้เนาะ นอนนำกันสองคนได้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ เฮาสามารถนั่งเฮ็ดเวียกได้ อันนี้ยังตัดต่อคลิปปะไว้อยู่เนาะ ตัดต่อคลิปปะไว้อยู่ พอดีตัดต่อแล้วละ อันนี้มันจะเป็นตู้เย็นให้เฮาใส่เครื่องใส่ของได้นี่เนาะ แล้วก็จะมีเป็นปลั๊กเสียบทางด้านหลังแบบนี้ ผ้าม่านก็สามารถไขออกได้เนาะ อันนี้ไขประตูนี้ออกได้เช่นหนึ่ง ไขออก แบ บนี้ ไขเข้าแบบนี้ อึบ มันจะมีสองชั้น เป็นประตูสองชั้น อึบ เด้ นี่เฮาจะเห็นวิวทางด้านนอกแบบนี้ จะมีตั่งนั่ง ไข นี่ คักบ่ทุกคน นี่ แบบนี้เลย นี่ ที่ระเบียง เพิ่นจะมีระเบียงให้เนาะ ชั้น 2 จะมีระเบียงเป็นตั่งนั่ง เฮาสามารถมานั่งหลิ้นอยู่นี่ได้ นั่งหลิ้น เฮาแนมไปจากจุดนี้ เฮาก็จะเห็นตลาด นี่แนมไปเห็นบ่ ยังมีตลาดเช้าอยู่จุดนี้ ข้อยเลือกมาพักอยู่บ่อนนี้ก็เพื่อว่าให้มันสะดวกสบายเนาะ ในตอนที่เฮาไปเที่ยวหลายบ่อนจั่งซี้ เฮาก็ย่าง บ่ได้ย่างไกล หาพัก เฮาบ่อยากจะเช่าเป็นรถ ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเบิ่งภาพบรรยากาศแถวๆบ้านพักนี่เนาะว่าเป็นแนวใด แล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์นำกันตื่ม อันนี้พาทุกคนมาเบิ่งบ้านห้องก่อนเนาะ ตอนนี้ข้อยก็ได้ย่างออกมาทางด้านนอกของเฮือนพักแล้วเนาะ หรือว่าบ้านพักแล้ว วันนี้จะพาทุกคนมาย่างชมเบิ่งฮ่อมนี่เนาะ ฮ่อมบ้านพักนี่ไป ย่างชมเบิ่งว่ามันสิมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใด นี่ เฮาก็จะเห็นว่ามันเป็นสไตล์แบบว่าเป็นฮ่อมน้อยๆ เฮาย่างเนาะ แล้วก็สามารถเอารถจักรและรถจักรถีบได้ แต่ว่ารถใหญ่เข้ามาบ่ได้นะ เป็นฮ่อมซอยน้อยๆแบบนี้ นี่แถวนี้ก็จะมีบ้านพักหลายบ้านพัก มีโรงแรมหลาย เฮามาย่างหลิ้นในตอนเช้า มาย่างชมภาพบรรยากาศ มาย่างเอากลิ่นอายเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่เหมาะที่สุดในหลวงพระบางนี่ นี่ เฮาเนี่ยย่างจากจุดนี้ลงไปก็จะแม่นเป็นแคมของนะ แคมของปะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบ้านพัก เฮือนพักสุนิดา เฮือนพัก ร้านเสริมสวย อันนี้ก็จะมีเป็นเฮือนพักคือกัน สไตล์คล้ายกันเบิดเลยเนาะ ถ้าว่าเฮาขึ้นไปอันเทิงภูสี เฮาแนมลงมาจะเห็นว่ามีความสวยงามเนาะ อันนี้บ่แม่น อันนี้ก็จะเป็นเฮือนพักคือกัน ถือว่าแถวนี้ส่วนหลายจะเป็นเฮือนพักเบิดเลยเนาะ สวยงาม ออนซอนแบบเฮือนซานของเพิ่นเนาะ มีเป็นความเป็นเอกลักษณ์นี่แหละ ข้อยว่าคันแบบเฮ็ดเฮือนนี่ข้อยก็สิเฮ็ดแบบสไตล์แบบนี้นะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเกิดหรือบ่เนาะ แต่ก็ต้องพู้นแหละนะ อันนี้เฮาคิดเอาไว้นะ ว่าอยากจะได้เฮือนแบบสไตล์แบบนี้ เบิ่งแล้วแบบมันสวยงามเนาะ เฮาย่างลงมาหน่อยเดียวก็ฮอดแล้วเนาะ เส้นทางแคมของ ข้ามฟากไปเบื้องนั้นไปก็จะแม่นเป็นเมืองจอมเพชร นี่ ฮ้านอันประชานิยม ฮ้านข้าวเปียกที่ไปกินมื้อเช้านี่ก็อยู่พู้นนะ ย่างข้างฮ่อมนั่น แถวนี้เพิ่นก็จะมีบริการรถตู้ แล้วก็มีรถจัมโบ้คอยรับส่งเฮา คันเฮาอยากท่องเที่ยว ไป ย่างต่อบัดนี้ปะ จะพาทุกคนย่างเที่ยวชมต่อ เพราะว่าเฮาย่างไปตลาดแน่ แล้วก็ไปจุดชุมชนแน่จั่งซี้ ก็อาจจะใช้เสียงได้บ่เต็มที่ แล้วก็อาจจะมีการบรรยายแบบบ่เต็มที่ซี้นะ เพราะว่ามันก็เป็น ก็คือเฮาสิเว้าดังก็เกรงใจเพิ่นเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมีความเกรงใจอะนะ คันเฮาอยู่กับหลายๆคนก็บ่คือมาแบบนี้เนาะ เฮาย่างมาคนเดียว ย่างมาชมภาพบรรยากาศคนเดียวก็สามารถบรรยายได้เต็มที่ แล้วก็อธิบายได้เต็มที่เนาะ นี่ลักษณะเฮือนซานของเขาเจ้าจะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือมีอยู่ที่นี่บ่อนเดียวคือหลวงพระบางเด้อทุกคน ถ้าใผอยากได้ชมภาพบรรยากาศแบบนี้ ความสวยงามแบบนี้ กลิ่นอายแบบนี้เนาะ มีอยู่ที่หลวงพระบางเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเฮือนพักคือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ปิดให้บริการ เนื่องจากพิษของโควิดนี่แหละ เขตนี้ก็ขึ้นแม่นบ้านหัวเซียงเนาะ ถ้าเฮาแนมจากฝั่งนี้ไปก็แม่นแคมป์ของ อันนี้สายน้ำของ อันนี้ก็จะมีฮ่อมขึ้นไปอีกเนาะ ไป ย่างพาทุกคนย่างชมภาพบรรยากาศในตอนเช้า หลังจากที่ได้พาทุกคนไปเบิ่งบ้านพักมาแล้ว บ้านพักกะ มันก็บ่ใหญ่เนาะ มันบ่ถึงขั้นว่าเป็นโฮงแฮมขนาดใหญ่ คันสิว่าคันมันเป็นโฮงแฮมก็คือกัน แต่เป็นโฮงแฮมลักษณะที่แบบว่ามีเพียงแต่สองชั้นเนาะ แล้วก็เนื้อที่ก็บ่ได้หลาย มันก็เป็นแบบว่าเขาเจ้ามีการอนุรักษ์แล้วก็ควบคุมหั้นนะ มันจะให้เนื้อที่เท่านี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นเมืองมรดกโลกแล้ว เป็นจุดอนุรักษ์จั่งซี้หั้นนะ ก็ได้แต่เท่านี้ ถ้าให้มันมีตึกใหญ่ๆ สูงๆ 10 ชั้น 20 ชั้น คืออยู่เวียงจันทน์ มันบ่แม่นเนาะ บ่แม่นเด้อ บ่แม่นเลย หลวงพระบางจะเป็นแบบนี้ โอ้ จุดบ้านพักตัวนี้งามเนาะ สวยงาม มันเป็นเอกลักษณ์ เป็นสไตล์เลย ถึงว่าตอนสวย แต่ว่าอากาศมันก็ค่อนข้างที่จะเย็น เย็นสบายเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ติดกับภูเขาเนาะ เมืองหลวงพระบางนี่ เป็นเมืองเก่าเมืองแก่เนาะ เป็นเมืองที่มีประวัติ อันนี้แม่นเป็นเฮือนพักกงเจียง ไป ว่าเฮาย่างนี่ออกไปก็จะแม่นไกลเติบพู้นเนาะ ออกไปซอดพู้นอีกทางด้านหนึ่ง ປ້າ ຕົ້ນຊຳສາຕົວນີ້ແຮ່ງຕົ້ນບັກໃຫຍ່เนาะ บักใหญ่เลย ติดกับแม่น้ำของ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่หลวงพระบางแม่น 16 องศาเนาะ ในเวลาตอนเช้า ในระยะตอนเช้านี้ สวยๆ ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง กะอุณหภูมิประมาณ 20 องศา 20 องศา คือมื้อคืนนี้อุณหภูมิอยู่นี่หั้น ตอนดึกๆ หั้นแม่น 17 ลง 16 เนาะ นี่ เห็นบ่ แม่น้ำของ เห็นกลิ่นอายหมอกเนาะ ปกคลุมต้นไม้ สวยงาม ปะ สิได้พาทุกคนย่างกลับบ้านพักแล้วเด้อนะ บัดนี้ก็จึงสิได้มีโปรแกรมเนาะ พาทุกคนไปเที่ยวต่อจุดใหม่เนาะ ข้ามทางก่อน มาทางด้านนี้ จะเป็นแนวใด นี่ ออกมานี่ก็เป็นเส้นทางหลักเนาะ ก็คืออยู่เป็นวงเวียนเคิ่งใจกลางของเมืองเพิ่นนั่นแหละ นี่วงเวียน สไตล์คล้ายกันเบิดเนาะ สไตล์คล้ายคือ ลักษณะคล้ายคือกัน มีเอกลักษณ์เฉพาะเลย บรรยากาศแม่นเงียบ สงบหลาย อันนี้จะแม่นเป็นเพิ่นปลูกผักสวนครัวของเพิ่น มีดอกไม้ มีความสวยงาม อันนี้ก็จะมีร้านขายเครื่องเงิน โอ้ ดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี่มันก็กินแล้วมันก็ดีหลายอย่างเนาะ คือย่างไปตลาดเช้ามื้อเช้านี้เนาะ ก็ยังเพิ่นว่าขายดอกอัญชันอบแห้ง เอาเจ้าไปใส่น้ำอุ่นกิน มันก็เป็นเกี่ยวกับ มันดีเกี่ยวกับพวกการไหลเวียนของเลือด หรือว่าตันโซ่ง อิหยังประมาณนี้แหละ พวกดอกอัญชัน พวกอันผักอีหุ่มนี่ ชึบ นี่ นี่เนาะสุดแล้วเนาะฮอดเท่านี้เลย อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอเนาะที่อยู่ในหลวงพระบาง ก็เข้าใจนำทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวต่อ หลายๆจุดในนครหลวงพระบางเนาะขอเอื้นว่านครหลวงพระบางเลยกันเนาะเพราะว่าเพิ่นหากะเปลี่ยนมาเป็นนครหลวงพระบาง ขอขอบใจหลายๆสำหรับทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนย่างเลาะเที่ยวชมจุดใดตื่มในขอบเขตบ้านของเพิ่นในเมืองของเพิ่นนี่เนาะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมแล้วกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี